สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็กลับมาอยู่กันในเกม nft อีกแล้วนะครับผมชื่อว่าเกม cryptocars นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มีเหรียญที่สามารถ reward นะครับหรือว่าเคลมได้แล้วนะก็ ตอนนี้เนี่ยไหนอ่ะ <laughs> ตรงนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะมีเป็นเคลมได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะก็จะมีสองคันนะครับสองคันนี้เนี่ยเคลมได้ทั้งสองคันแล้วนะครับ ก็ผมมีเหรียญอยู่เหรียญเก่าเนี่ยที่ผม เคลมเมื่อวานมั้งหนึ่งคันนะครับก็เคลมออกมาได้ห้าสิบเหรียญนะครับรวมรวมกับตัวเก่าด้วยนะ ผมว่าจะลองถอนดูนะครับวันนี้ว่าจะถอนได้หรือเปล่านะเพราะว่าถอนขั้นต่ำเนี่ยมันจะต้องถอนอยู่ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับเดี๋ยวยังไงจะมาลองดูนะครับก็ผมจะ กด reward ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับผมตัวนี้ผมกดเคลมเลยนะครับหลังจากที่ผมกดเคลมไปแล้วนะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่านะครับเหรียญของผมเนี่ยเพิ่มมายี่สิบสองเหรียญนะครับจากเมื่อกี้เนี่ยมีห้าสิบนะ ตรงนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้เข้ากระเป๋า MetaMask นะครับผมตรงนี้ก็คือเป็นกระเป๋าที่อยู่ในเกมของเรานะครับผมก็คือถ้าเราจะดึงเข้า MetaMask เนี่ยเราก็ต้องกด ถอนอีกรอบนึงนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเรามากด reward ก่อนนะให้ครบหนึ่งร้อยเหรียญก่อนนะครับผมตอนนี้ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ก็กดเคลมเลยนะครับตัวนี้ อ่าตอนนี้เนี่ย reward ทั้งหมดนะครับที่ผมกดออกมาเนี่ยหมดแล้วนะครับเหรียญเนี่ยมีแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะถ้าเกิดว่าผมกดถอนเนี่ย มันก็จะไม่พอค่าค่าถอนนะครับผมก็เลยว่าคิดว่าจะกด reward สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้ สามารถถอนได้เลยนะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ โดนหักออกไปเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณสิบเก้าบาทกว่าๆนะครับเอ้ยสิบเก้า ccars กว่าๆนะ อ่าก็จะน่าจะพอนะครับกับการถอนนะครับผมอ่ะกดเลยนะครับตรงนี้ <laughs> กดเคลมเลยนะครับ อ่าตรงนี้มาแล้วนะครับผมก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ccars แล้วนะครับแสดงว่าตรงนี้เนี่ยผมสามารถถอนได้แล้วนะ อ่ากดไปถอนเลยนะครับผมขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อย ccars นะมันถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมหลังจากที่หักค่า fee นะค่า fee ห้า ccars นะครับอ่ะนะครับเวลาเราจะถอนก็คือเราต้องกดเป็น withdraw นะครับ อ่าผมจะใส่อยู่ประมาณ ถอนสักหนึ่งร้อย อ่าสิบห้าอย่างนี้แล้วกันนะครับผม อ่าเห็นไหมครับค่า fee นะครับค่า fee อยู่ที่ ห้า ccars นะครับห้า ccars นะครับที่เราต้องเสียนะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ลงไปนะครับ B B H N G อ่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กด confirm เลยนะ รอสักครู่นะครับ ต้องขอแจ้งตรงนี้ด้วยนะครับผมลืมบอกไปก็คือเราต้องสังเกตดูนะครับตัว address ของตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือต้องเป็น address ของเราเท่านั้นนะครับ address ที่เป็นในกระเป๋า MetaMask นะครับตรงนี้นะ อ่าก็ต้องดูสองเอ่อสี่ตัวท้ายนะครับสี่ตัว สี่ตัวหน้านะครับก็โอเคถูกต้องเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับหลังจากที่เราโอนเหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างมันก็จะโดนหักไปหมดแล้วเนาะตรงนี้นะครับเหลืออยู่ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับผมก็ไปดูที่กระเป๋า MetaMask นะครับว่า อ่ามันเข้ามาไหมนะครับผมตรงนี้อ่าตรงนี้ก็คือ มันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเพราะว่าตรงนี้ผมมีตัว เหรียญเก่าอยู่ด้วยนะเหรียญตัว ccars เก่าอยู่ด้วยนะครับผมอ่าทีนี้พอเราไปดูประวัตินะครับประวัติการโอนอะไรเงี้ยนะครับเราก็ไปที่ ตรงนี้นะครับผมตรงสามขีดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไปที่ View in Explorer นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เรามาที่ บี อี พี นะครับสองสิบนะครับโทเค็นตรงนี้นะครับกดคลิกเลยนะครับ อ่าจะเห็นว่า เหรียญที่มีการเข้ามานะครับเห็นไหมฮะมันมีการ ถอนเข้ามาในตัวกระเป๋านะครับผมแล้วก็เป็นเป็นเหรียญ ccars นั่นเองนะครับส่วนเหรียญอื่นๆเนี่ยตรงนี้ผมทำ เล่นเกมอยู่ สองสาม เกมเนาะก็โอนเข้าโอนออกนะครับตรงนี้ก็จะเยอะๆหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการโอนเหรียญเข้ากระเป๋า MetaMask นะครับผมส่วนวิธีการ โอนจาก MetaMask เข้าไปใน Binance หรือว่าไปใน Satang Pro นะครับอันนี้ผมใช้ Binance เนาะก็ต้องไป swap ก่อนนะครับก็คือไปแลกเปลี่ยนให้เหรียญเนี่ยจากเหรียญ ccars เนี่ยกลายเป็นเหรียญ บี เอ็น บี ก่อนเนาะค่อย แลกกลับไปนะครับแล้วก็โอนกลับไปที่ Exchange นะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับวันนี้นะครับที่ผมโอนเข้ามานะครับผมเรามาดูว่าผมได้มาเท่าไหร่นะก็คือหนึ่งหนึ่งห้าเนาะเมื่อกี้นะครับผมก็ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมอันนี้ก็คือไม่ใช่วันเดียวนะอันนี้ก็คือ ประมาณสามวันนะครับสามวัน สามวันสี่วันประมาณนี้แหละครับผมก็แปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับที่ได้มานะครับผมก็หวังว่ามันจะคืนทุนใน วันข้างหน้าเนาะ <laughs> ก็ เพื่อนๆก็ลองดูลองติดตามกันดูนะครับผมว่าผมจะคืนทุนตอนไหนนะครับที่ผมลงทุนไปรถสองคันนะ อันนี้ก็ต้องลองดูนะครับผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ใครที่ดูแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามหรือว่าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยที่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมยังไงผมจะมาทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ไปถึงไหนแล้วนะครับสามารถที่จะ คุ้มกับการลงทุนหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องศึกษาข้อมูลดีๆแล้วก็พยายามนะครับ ค้นคว้านะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้นะครับดีๆนะเพราะว่าบางทีมันเข้ามาแล้วมันไม่ใช่ว่าจะได้กำไรอย่างเดียวนะมันก็มีถ้าเกิดว่าในกรณีที่เหรียญมันตกหรือว่าคนเล่นน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาในส่วนตรงนั้นด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ